ได้ secret แน่นอน
ได้ตัวไหน เป๊จะเอาตัว secret เสร็จตัว
อ้าวเป้
secret จุ่มสู้กันปะล่ะ
กี่ชิ้น
6 ชิ้น
6 ชิ้น ถ้าสมมติไม่ได้ secret อ่ะ เป็น1 ใน 6เนี่ยพี่เป้อยากได้ตัวไหน แม่อยากได้ Buttercup
เป้พุทธิแล้วพี่เจอยากได้ตัวไหน
เออ ตัวเดียวกับปู่เอ
โอ้ตัวเดียวกับป๊าป๊า
โอ้โห
อ รีบมาแล้วรีบมา
ไม่เอาชิ้นนี้ไม่เอาชิ้นนี้
เจหยิบแล้วพี่เจหยิบ
<laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยเปิด
อันไหนให้ป๊าป๊าแล้วอันไหนของพี่เจ
อันนั้น
อันนั้นของ
อันนี้ให้แบบว่านะร้านไหนของเจเจ
มันต้องทำเป็นแบบ
อะไรวะ
เช็ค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 
เอาละ
Secret มันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงอ่ะ
นี่ไง
มันจะเป็นตัว
ชน
ชน
ใช่
ชนชน
ชน
อาชน
ชน
ชน
โอ้โห
ชน ตายละ
อ่ะ
อุ้ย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 อาจจะได้ secret หรือเปล่า
พี่เป็นจริงปะเนี่ย
ไม่รู้เห็นไม่รู้หัวแหลมๆอ่ะยังไม่กล้าดูการ์ดเปิดดีกว่านะ
หนึ่งสองสาม
เปิดแล้วนี่แหละโอ้ยหัวแหลมหัวแหลม
จริงเหรอ
หัวแหลมหัวแหลม
เอายี่ห้อ
ขอดูของพี่เจหน่อย
หัวแหลม
ไม่มี Buttercup หรอ
ไหนพี่เจดูดิ
ไหนเปิดมาสิมันต้องมีสิ
พี่เป้เลือกอันนี้
ใช่
เอ้าสุดเลย
เอ้ามันซ้ำกันนะ
แล้วไม่เดียวเหรอ
นี่ไงเป็นงงเลยนะ
ปกติมันต้อง6 หวาน
อยากได้ Buttercup ใช่ไหมได้ โอเค ใครอยากจุ่มแบบนี้นะคะ ที่ร้าน 20 Boxy Boxy ร้านเพื่อนจุ๋ยเอง
เป็นที่บ็อกซี่
ไปได้โอ้ยมันเป็น
เฮ้ยมันเป็นแม่เหล็กมันดูดต่อๆกันได้
แม่เหล็ก
เอาเหรอ
เธอมัน
อุ้ยได้นี่ไงตบบนหลังได้
นี่ไง เนี่ย
น่ารั
พี่เจเป็นเนื้อคู่มามีพี่เจเราเป็นฝาแฝดกันลูก
ก นี่ไง
โอ้ไม่ได้ Buttercup ว่ะแต่ก็น่ารักโอเค
ไปได้ตัวนี้ฝรั่งได้ตัวนี้
พ่อ
น่ายัก
ครอบครัวเราได้เหมือนกันหมด
พ่อแม่ลูก
หูตั้ง
ถูกตั้งค่ะขาย
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ
Buttercup
คนไม่ได้
นี่เหรอ
ใช่
ตัว
ป้าบู
ไอ้ตัวนี้เหรอ
นั่นงานเขา
ไม่ใช่ใช่ไหมเออ
โอเคอย่าลืมไปจุ่มกันนะคะ
<laughs>